ก็สาธุเนาะ ในแต่ละวัน นะ <coughs> นะเตรียมพร้อมแล้ว กิจวัตรประจำวันนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการ นะ กวาดกวาดใบไม้นะ นี่คือธรรมชาติเนาะ อันนี้สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะสมุนไพร เออต้นยี่หร่า ใบยี่หร่า นี่เม็ดยี่หร่า หรือจะเป็น เขาจะเรียกว่ากะเพราควาย พวกนี้ก็เป็นว่านว่านมหาราบ นกคุ้ม อ่านี่ก็เป็นโกศล หาชม ต้นไม้ เพื่อความสบายตา ส่วนต้นนี้ก็เป็นสาริกาเนาะ ต้นสาริกา ส่วนนี้ก็ ถุงเงินถุงทอง มีแต่ถุงนะแม่ สาธุจ้าแม่เจริญพรจ้าเจริญพรสาธุสาธุ นี่เขาเรียกต้นถุงเงิน มีอยู่สามกระถาง อันนี้กวัก มรกตนะ มีสามกระถาง นะ หน้าที่ของเรา อ่ะนี่ก็คือใบไม้เหมือนเดิม ถ้าเป็นทองคำเนี่ยแม่เอ้ย คนนี่เข้าวัดเยอะแน่ๆเลย <laughs> ทุกท่านว่าไง ถ้าเป็นทองคำเนี่ยคนจะเข้าเยอะวัดเยอะแน่ๆเลยโอ้โหใบอะไรรู้ไหมเนี่ย ใบค้อ ดอกไม้อะไรต้นเตี้ยๆนะ ถุงเงินถุงทองจ้าถุงเงินถุงทอง นู่น หาละเริ่มแล้วหลวงพ่อเริ่มแล้ว นู่น ฝั่งนู้น กวาดดูแก้ๆอยู่นั่น จ้าแม่ ไปทำอะไร ไปทำอะไรหนอ อืม อืม นู่นน่ะ แปดสิบหกปีนะ ยังกวาดใบไม้แข็งแรงอยู่ อืมนู่นมองมองมาที่กล้องด้วย <laughs> นะ เดี๋ยวเขาจะว่าได้ไง นอนกินข้าวสุกปลาตาย สาธุจ้าแม่ ไม่ต้องบายสาธุจ้า อ่า เรียกว่าการ live stream ในแนวตั้งเนี่ยเปิดค่าการมองเห็นเนาะ เพราะว่า เรารู้อยู่ว่ายอดยอดชั่วโมงยอดเวลาลดยอดวิวลด ทุกสิ่งทุกอย่างเรา ยังผิดทำผิดกฎอยู่ แต่การสร้างรายได้ก็ปกติแหละ ยอดวิวพี่ยูเขาไม่ดันนะ ก็ใบไม้ถ้าเกิดเป็นทองคำอย่างที่เราพูดถึงเนี่ย เออ เหลืองอลามอยู่เนี่ยใบ หมากค้อหมากค้อเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในวัดเนี่ย นะ ส่วนตรงนี้ก็นี่นี่สะเดากำลังออกดอกจะบานช่อดอกแล้ว เมื่อเช้าก็น้ำพริกอ่าพี่เขยทำ น้ำพริกปลาหวานมากับสะเดาลวกกับ อะไรปลาย่าง มาถวาย แต่เป็นกิจวัตรของเรากิจกรรมของเรา เดี๋ยวจะพาไปชมกราบพระก่อนทำงานวันนี้ เป็นงานเป็นการหน่อยกราบพระพุทธเมตตาพระมหามงคล เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่า มีทุกที่แหละใบไม้ตอนนี้นี่ก็คือต้น อันนี้ประมาณยี่สิบ กี่ปีแล้วเนี่ยสิบสี่ปีหรือสิบห้าปีนี่แหละ ยางนา ต้นยางนา ก็นี่เนาะ ก็คือทางขึ้น ทางขึ้นหลวงพ่อท่านโอ้โห ต้นกระหล่ำไม่ได้ไม่ไม่ได้หดน้ำใช่ไหมเนี่ย <laughs> เหี่ยว เหี่ยวเตียบเสียบเลยบ่ะเนี่ยคำว่าเตียบเสียบก็คือเหี่ยวตาบซาบนี่แหละ อยู่ <laughs> ไม่ได้หดน้ำเนาะพี่น้อง เออ แดดเนาะ แดดจ้าเลย นี่นี่โกศลนี่พันโกศลโกศลสาธุจ้าสาธุจ้าคุณไม้ เหี่ยวเออนี่ นี่โกศลเหี่ยวสงสัยจะต้องได้หดน้ำให้ ให้หลวงพ่อก่อนเนี่ย ทางขึ้นนี่โกศลพันนี้สวยสวย สวยมากเลยโกศลจริงๆนะพันสีนี้มันมีสองพันในที่นี่ นี่นี่ก็โกศลอีกพันหนึ่ง อ่ะ นี่สวยสวยสวยโกศลพันนี้สวยสวยมากเลย อันนี้ก็มหาลาภนกคุ้ม อันนี้ก็อันนี้เป็นโสมโสมไทยเนี่ยดอกดอกเนี้ยดอกสีมุมสีชมพูออกม่วงๆเนี่ย โสมไทย แดดแรงมากอ่ะ อืม อันนี้ก็สมุนไพรกินได้ อันนี้ก็สมุนไพรคืออะไรนี่ ใบมะกรูดนี่ต้นใบมะกรูดนี่ต้นชวนชม ชวนชมกำลังออกดอกสวยงาม สงสัยต้องรดน้ำต้นไม้ให้หลวงพ่อก่อน ก่อนที่จะไปกวาดใบไม้ นะ เดี๋ยวพาขึ้นไปการนมัสการหลวงพ่อเออ ตามกฎของนี่ฝ่าฝืนปรับ ตามกฎหมายนะเนี่ย อันนี้ก็คือ พระพุทธเมตตา อยากใหญ่เต็มเลย ไม้กวาดจากใหญ่ก็ไม่มีเนาะ อ่านั่นแหละ คำบูชาพระพุทธเมตตาพระมหามงคล ตามนี้เลยเนาะ ถ้าท่านจะขอพรอะไรก็ ท่านมีศีลธรรม อยู่ในใจแล้วท่านก็จะประสบแต่ความสำเร็จความสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ศีสากยะมะนีมังครัง พุทธรูปัง กุสรังเจตนังอหังวันทาทาตุสัพพทา สาธุ คำว่าสาธุดีแล้วประเสริฐแล้วนะ นี่แหละ ก็ไม่ได้ขึ้นมาถ่ายให้ดูนานแล้ว พระพุทธเมตตาพระมหามงคลนี่คือพระมหามงคล ก็รายนามบริจาคศาลานี้ก็ มีแต่ลูกหลานเนาะอย่างเช่น ภาพตรงตรงนี้หลวงพ่อท่านก็ท่านไปทำมา ส่วน ท้องไร่ท้องนาก็ อย่างที่ว่านะน้ำที่บ่อนี้ก็แห้งแล้ว ท้องไร่ท้องนาก็เหมือนเดิม แห้งแล้งเหมือนเดิม จะพาไปชมทุ่งนาหน้าแล้งจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะ ก็อยู่ติดกับ ข้างวัดนี่แหละ นะ ต้นยางนาสองต้นนะ นี่ต้นหนึ่ง นะ สงสัย สงสัยพวงนี้ <laughs> ดูดูมด <laughs> จับจับเฉยๆมด เต็มเลยอ่า เริ่มแล้ว ช่อดอกมะม่วงปีนี้มะม่วงดกนะ เออดกนะดูดิ ช่อดอกมะม่วง นู่นปลาหมอตัวเริ่มหูหู มีปลาหมอด้วย เห็นไหมเห็นไหมดูปลาหมอด้วยทุกคน เห็นไหมเห็นไหมปลาหมอปลาหมอ น้ำใสเห็นตัวปลา อืมนี่ เห็นหรือเปล่ากันเห็นปันกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ปลาหมอนี่นี่ลอยมานี่นี่ นี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ นี่นี่เห็นไหมตัวใหญ่เลย เห็นไหมอยู่ในน้ำตรงใบไม้ ตรงกลางโฟกัสนะนี่ นี่นี่ อืม นี่ธรรมชาติ หลวงพ่อซื้อปลาหมอมาปล่อย อืม เห็น อืม อืม น้ำใส เห็นตัวปลา เอ่อมะม่วงอันนี้คือมะม่วงคนละพันธุ์สายพันธุ์กันเนี่ย อันนี้คือมะม่วงมะม่วงแรด มะม่วงแรดนะ ต้นนี้คือมะม่วงแรดต้นนี้คือโชคอนันต์คือเป็นมะม่วง สามฤดู อ่า ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ นี่ต้นนี้คือโชคอนันต์ ออกเปรี้ยวมันหน่อยนึง นั่นแหละ ก็ดูทุ่งนาหน้าแล้ง พามาชมธรรมชาติวันนี้วิถีธรรมคือวิถีธรรมชาติ อ่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือที่ทุ่งนาเราจะซูมให้ดูคือ เคยเห็นไหม เขานั่นคือภูเวียงนั่นน่ะ นั่นแหละคือภูเวียง มองอยู่จางนี้ประมาณสามสิบกิโล ถ้าขับรถไปสามสิบกิโล อ่า อืม แรงจริงๆคิดดูเถอะไม่ต้องพูดถึง เออ แต่ไม่ต้องกลัว ที่นี้มีคลองชลประทาน มีน้ำ ทำนา นะ ต้นโพ ตรงนี้ก็คือหลังชาปนสถาน หลังชาปนสถานก็คือที่ประกอบพิธีกรรม ชาปนกิจศพเนาะ ตรงนี้ ต้นเสี้ยว ก็ดูเอาเองก็แล้วกันละว่างานเยอะขนาดไหน นี่คือกิจวัตรประจำวันของเรา พูดนะเบิ่งเอารถพี่น้อง ว่ามันแคบๆเด้อเนี่ย ไม่ไม่พูดอ่ะแม่นเบิด อาญาอยู่ อันนั้นแค่เดือนหนึ่งนะ <laughs> อุ้ยเดือน <laughs> เขาเรียกอะไรนะเดิน เดินใช่ไหม เดิน อันนั้นแค่เดินหนึ่ง อันนี้เดินใหญ่นะเดินใหญ่ด้วยเนี่ยด้านนี้อีกด้านหนึ่ง <laughs> ตรงนี้คืออีกเดินหนึ่งนะด้านหน้ารวมถึง เห็นไหมถนนยาวไปนู่น หกไร่เนาะ นู่นใบไม้ ไม่ต้องพูดถึง ฮะ อ่า ครับ อ่ะก็สำหรับ กว้างมากใช่ไหมแม่หกไร่หกไร่สี่สิบห้าตารางวา อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอจบไว้เพียงนี้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเราพาไปชม การนมัสการหลวงพ่อแล้วก็ชมบริเวณด้านนอก ก็โดยโดยรอบก็เป็นทุ่งนาหมดเลยนะอยู่นี่คือกลางทุ่งนา ไม่มีอะไรหรอกอยู่กลางทุ่งนา นะ จบเอาตรงนี้แหละก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ในหน้าที่การงานทำคลิปอะไรออกมาให้ปังๆเนาะขอบคุณมาก